หากจะว่าไปแล้วการที่มีมติที่ประชุมสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปแห่งชาติหรือสปท.ผ่านความเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพส่งเสริมจริยธรรมและมาตรฐานวิชาชีพสื่อมวลชนด้วยคะแนน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดต่อสิบสาม งดออกเสียง สิบเจ็ด เมื่อ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจนัก เพราะหากมองโครงสร้างของสปท.ส่วนใหญ่แล้วก็จะเห็นว่าสมาชิกส่วนใหญ่มาจากกลุ่มข้าราชการทหาร ตำรวจ และอดีตข้าราชการระดับสูง ภายใต้รัฐบาลคสช.ที่ส่วนใหญ่ผ่านประสบการณ์ที่ต้องถูกกดดัน ตรวจสอบ และต้องตอบคำถามสื่อมวลชนในเรื่องราวต่างๆมาแล้ว ดังนั้นทัศนคติที่มีต่อสื่อมวลชนจึงเป็นไปในทางลบอย่างไม่ต้องสงสัย คนที่เป็นตัวจักรสำคัญในการร่างกฎหมายฉบับนี้ แท้จริงแล้วก็คือพลตำรวจตรีพิสิทธิ์เป่าอิน รองประธานกรรมาธิการ เคยเป็นผู้บังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือปอท.มาก่อน และมีส่วนผลักดันกฎหมายคอมพิวเตอร์ที่จะใช้ในกลางปีนี้ด้วย ชุดความคิดจึงเป็นในทางตีกรอบเพื่อป้องกันปัญหาที่เกิดขึ้นในอนาคต แต่สำหรับเรื่องของสื่อมวลชน ถือเป็นเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจให้มากกว่านี้ วันนี้อาจมองว่าสื่อมวลชนเป็นปัญหา แต่อยากให้มองย้อนกลับไปว่า สื่อมวลชนนี่แหละที่คอยเป็นหมาเฝ้าบ้าน ทำหน้าที่ตรวจสอบและรายงานความไม่ถูกต้องของรัฐบาลหลายชุด ให้ประชาชนได้ตื่นรู้ จนต้องเปลี่ยนรัฐบาลมานักต่อนักแล้ว สมาชิกสปท.อีกคนหนึ่งที่ไม่เอ่ยถึงไม่ได้ คือพลเอกธวัชชัยสมุทรสาคร หรือบิ๊กเยิ้ม ที่มองสื่อเหมือนเป็นศัตรูคู่อาฆาต จากเรื่องที่ได้พลั่งพลูความในใจออกมาว่า สื่อเป็นคนไทยหรือเปล่า ถ้าเป็นคนไทยต้องอยู่ในกฎหมายข้อบังคับของประเทศไทย อย่าไปเป็นอภิสิทธิชนอยู่คณะเดียว ไม่ว่าสื่อออนไลน์ สื่ออะไรก็แล้วแต่ สิ่งพิมพ์วิทยุโทรทัศน์มีปัญหาหมด วันก่อนเปิดไลน์ดูพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท ไม่รู้ว่าอยากเล่นการเมืองหรือเปล่า ผมก็เคารพท่าน เป็นรุ่นพี่รุ่นเจ็ด ผมรุ่นสิบสอง อยู่ดีๆไม่รู้เป็นอะไร มาด่าทหาร ว่าทหารมีพื้นที่ใหญ่โตในเมือง ไม่มีประโยชน์ เอาหินขว้างไปในค่ายทหาร ถูกหัวพลเอกหมด พูดมาทำไม ผมไม่เข้าใจไอ้สื่อพวกนี้จริงๆ มันต้องจับไปยิงเป้า
นี่ยกตัวอย่างมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันก่อนผมเปิดไลน์ดู อยู่ดีไม่รู้เป็นไง ไปกินอะไรหมีขึ้นมามาด่าทหาร ว่าทหารไปทำมีพื้นที่ใหญ่โตในเมืองไม่มีประโยชน์นะครับ เอาหินขว้างเข้าไปในค่ายถูกหัวพลเอกหมด พูดมาทำไมผมไม่เข้าใจเนี่ยไอ้สื่อพวกเนี้ยจริงๆมันต้องจับไปยิงเป้าพี่เสรีเนี่ยนะครับ
ซึ่งก็ดีไปอย่างที่พูดออกมาเช่นนี้ทำให้รู้ว่ายังคงแค้นฝังใจกับสื่อในเรื่องที่เคยถูกขุดคุ้ยอย่างหนักทั้งเรื่องส่วนตัวและการทำงานในช่วงที่เป็นแม่ทัพภาคที่สองเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่มีการปะทะกันระหว่างทหารไทยกับทหารกัมพูชาในเรื่องข้อพิพาท สี่จุดหก ตารางกิโลเมตร ด้านนายสาธิตปิตุเตชะรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ก็ได้ออกมาแสดงความเห็นในเรื่องนี้ว่าการพูดของบุคคลนี้บ่งบอกถึงความคิดที่เป็นปัญหาอุปสรรคของการบริหารบ้านเมืองอย่างไม่มีความเข้าใจ มักจะใช้ความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ บังเอิญพื้นฐานเกิดมาจากวิชาชีพทหารซึ่งสอนทหารให้มีระเบียบวินัย จัดการปัญหาเด็ดขาดแต่ไม่ได้สอนถึงศิลปะการฟังความรอบด้านอย่างรอบคอบ การเข้าใจถึงจิตใจบุคคลอื่นที่อยู่ร่วมกันในสังคมใหญ่ ทหารที่ดีเสียสละเพื่อบ้านเมืองมีเยอะแต่ความคิดแนวของพลเอกธวัชชัยเป็นปัญหา เห็นวิธีคิดบอกถึงอุปนิสัยว่าถ้าใครคิดต่างจะรำคาญมองเป็นศัตรูถึงขั้นจะฆ่ากันตายได้ แนวคิดเช่นนี้เป็นได้เพียงกำลังคนที่นำไปรบภาคสนามเท่านั้นแต่ไม่เหมาะที่จะเป็นผู้นำเพื่อคิดในเชิงนโยบายบริหารบ้านเมืองด้วย ดังนั้นทีมข่าวลึกทันใจ อยากสรุปไว้สองประเด็นคือ เรื่องกฎหมายควบคุมสื่อก็ต้องต่อสู้เพื่อคัดค้านสิทธิเสรีภาพของสื่อมวลชนต่อไป ส่วนอีกประเด็นก็อยากฝากคุณผู้ชมได้ใช้วิจารณญาณกับนายพลคนนี้ว่า เหมาะสมที่จะเข้ามาทำหน้าที่บริหารบ้านเมืองในภายภาคหน้าหรือไม่ เพราะได้ยินข่าวแว่วๆมาว่า กำลังเตรียมเล่นการเมืองในนามพรรคชาติพัฒนาของสุวัจน์ ลิปตพัลลภ ในการเลือกตั้งครั้งหน้า ซึ่งยังไม่แน่ใจว่าจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ ทีมข่าวลึกทันใจรายงาน